ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านต้นยาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน โดยมีนายนวพัฒน์หมื่นองค์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เข้าใจบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญ เป็นผู้นำในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง สามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ และเป็นผู้นำในการพัฒนาในทุกๆด้าน จนบรรลุเป้าหมายของการจัดการแต่ละด้าน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ หนึ่ง งานบริหารวิชาการ ผลการปฏิบัติงาน ได้กำกับติดตามการใช้หลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมด้านสื่อวัสดุอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในภายนอกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทางด้านอาคารสถานที่วิทยากร แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งภายในและภายนอก มีการส่งเสริมครูผู้สอนให้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการศึกษา มีการนิเทศติดตามการสอน การปฏิบัติงานทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกฝ่ายงาน นอกจากนี้ ครูผู้สอนได้ศึกษาข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนเพื่อจัดการเรียนการสอน โดยยึดความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดสอนซ่อมเสริมให้นักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ จัดติวโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดติว เอ็น ที ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จัดสอนพิเศษเสริมในรายวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หลังเลิกเรียนวันละหนึ่งชั่วโมง ตลอดจนได้ส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามศักยภาพของนักเรียน และรายงานผลการประเมินอย่างเป็นระบบถูกต้อง สอง งานบริหารงานบุคคล ผลการปฏิบัติงาน มีการจัดทำข้อมูลบุคลากรรายบุคคล มีการจัดทำโครงการพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าทางวิชาการ โดยการจัดส่งครูเข้ารับการประชุมอบรมสัมมนา และศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาวิชาชีพ ส่งเสริมครูให้มีการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น มีคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบ ตามโครงสร้างการบริหารงาน มีการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายของแต่ละบุคคล มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างเป็นระบบ และนำผลมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง สาม งานบริหารแผนงานและงบประมาณ ผลการปฏิบัติงาน มีการกำกับติดตามการใช้งบประมาณตามแผนประจำปี มีการบริหารเงินและบัญชีอย่างครบถ้วน ตามระเบียบถูกต้อง เป็นปัจจุบันตรวจสอบได้ มีการบริหารพัสดุและสินทรัพย์ การจัดซื้อจัดจ้างครบตามขั้นตอน ถูกต้อง ตามระเบียบรวดเร็วทันเวลา และมีการเก็บรักษาหลักฐานอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำบัญชีวัสดุครุภัณฑ์อย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน ตลอดจนมีการปรับปรุงรักษา ปรับซ่อมวัสดุให้มีการใช้งานได้ดี กำกับติดตามตรวจสอบพัสดุประจำปีและจำหน่ายพัสดุ สี่ งานบริหารงานทั่วไป ผลการปฏิบัติงาน มีการจัดกิจกรรมชุมนุมตามความสนใจของผู้เรียน มีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน มีการนำนักเรียนไปร่วมกิจกรรมกีฬาศูนย์อำเภอแม่ลาว มีการจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็ก นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารีสามัญ นำนักเรียนไปศึกษาดูงาน เศรษฐีสวนผสมมานพฟาร์มตำบลดงมะดะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ สถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ให้เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนและชุมชนได้ศึกษา มีการร่วมกิจกรรมด้านชุมชนโดยขอความร่วมมือผู้ปกครอง ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมแสดงในงานปอยหลวงที่วัดศรียางชุม นำนักเรียนออกจัดนิทรรศการ จำหน่ายผลผลิตด้านการเกษตรร่วมกับเกษตรอำเภอ ในงานของดีอำเภอแม่ลาว งานประจำปีพ่อขุนเมงรายมหาราช และร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวัวสลี ในงานจังหวัดเคลื่อนที่ จากการที่โรงเรียนบ้านต้นยาง ได้ทำการประกาศจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีสมาชิกจำนวน ยี่สิบ คน และปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสอง คน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ร่วมกันดำเนินกิจกรรมทางการเกษตร ในโรงเรียน และนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารกลางวันนักเรียนส่วนหนึ่งแล้ว ยังเป็นการทำให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านโภชนาการ และการเกษตรแผนใหม่ ที่สามารถจะนำไปประกอบเป็นอาชีพในอนาคตได้ ตลอดระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านต้นยาง ได้มีการพัฒนาต่อยอด และเพิ่มฐานการเรียนรู้ทางการเกษตรมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบันได้มีการจัดทำฐานการเรียนรู้จำนวน แปด ฐานดังนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ ได้แก่ การเลี้ยงเป็ดไข่ การเลี้ยงไก่เนื้อ สอง ฐานการเรียนรู้ด้านประมง ได้แก่ การเลี้ยงปลาดุก และการเลี้ยงกบ สาม ฐานการเรียนรู้พืชผักสวนครัว ได้แก่การปลูกกระหล่ำปลี ผักสลัด พริก คะน้า มะเขือ ตะไคร้ สี่ ฐานการเรียนรู้ไม้ผลและไม้ใช้สอย ได้แก่มะนาว มะละกอ ห้า ฐานการเรียนรู้เห็ด ได้แก่การอัดก้อนเห็ด การเขี่ยเชื้อ การนึ่งก้อนเห็ด และการเปิดดอกเห็ดเพื่อเก็บจำหน่าย หก ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยอินทรีย์ ได้แก่การทำปุ๋ยอินทรีย์ชนิดผงและชนิดน้ำ เจ็ด ฐานการเรียนรู้สหกรณ์นักเรียน และ แปด ฐานการเรียนรู้การแปรรูปและหัตถกรรม ได้แก่การทำไข่เค็มไชยา การทำแหนมเห็ด ผลจากการดำเนินกิจกรรมโดยความร่วมมือของทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านต้นยาง ได้รับการประเมินคัดเลือกรับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับอำเภอแม่ลาว และระดับจังหวัดเชียงราย ใน สาม ประเภทรางวัลดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง รางวัลกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ประเภทที่สอง รางวัลที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ได้แก่ นายพนินทร์ผลาจันทร์ และประเภทที่สาม รางวัลสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ได้แก่ เด็กหญิงกิติยาวงศา โรงเรียนบ้านต้นยาง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนจุดเน้นนโยบาย ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ Model ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง การสื่อสารภาษาอังกฤษ สาม การพัฒนาคุณธรรมพื้นฐาน โดยใช้นโยบาย ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ Model เป็น เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นเป้าหมายหลัก และได้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังกล่าว สู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น อ่านออกเขียนได้ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ตามช่วงวัย และมีคุณธรรมพื้นฐาน โดยดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายดังนี้ A Achievement and T Thai Literacy การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนบ้านต้นยาง ได้ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้โดยการฝึกปฏิบัติจริง ใช้เทคนิควิธีการสอนและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้สื่อการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียน และจัดกิจกรรมค่ายวิชาการ มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เช่น การสอนแบบ บี บี แอล การสอนแบบ Active Learning การสอนโดยใช้เกมและเพลง การสอนภาษาไทยโดยการแจกรูปสะกดคำ มีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมของห้องสมุด เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมอ่านข่าวยามเช้า อ่านหนังสือให้ผู้ปกครองฟัง อ่านหนังสือก่อนเลิกเรียน ทดสอบการอ่านรายสัปดาห์รายเดือน มีการประเมินความสามารถด้านการอ่านชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินการทดสอบวัดความรู้พื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยข้อสอบมาตรฐานกลาง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปีที่สี่ และปีที่ห้า มีการเตรียมความพร้อมโดยการทำแบบทดสอบ Pre-โอเน็ต เพื่อรับการประเมินการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก Communication การสื่อสารภาษาอังกฤษ โรงเรียนบ้านต้นยางได้วางแผนและพัฒนาตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในด้านการพัฒนาการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาความสามารถในการฟังพูดภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้เต็มศักยภาพ โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรม Group Work กิจกรรม Conversation มีการจัดสภาพและบรรยากาศของห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการจัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนนำเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสืบค้นข้อมูล มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกการสื่อสารภาษาอังกฤษ S Spirit จุดเน้นคุณธรรมทั้งสี่ด้าน รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยและพอเพียง โรงเรียนบ้านต้นยางได้จัดให้มีโครงการและกิจกรรมที่พัฒนาคุณธรรมพื้นฐานดังกล่าว โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมหน้าเสาธงน้องไหว้พี่ กิจกรรมเดินทางไกลและเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมประชาธิปไตย โครงการต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนบ้านต้นยาง ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการบูรณาการและสอดแทรกการเรียนการสอนมาโดยตลอด ส่งผลให้ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านต้นยางได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับอำเภอแม่ลาว และระดับจังหวัดเชียงรายค่ะ